i know no, no. นะครับนะหลายคนหลายท่านหลายองค์หลายท่านที่เขาเดินทางมาที่ที่วัดเนี่ยท่านกท้านนะครับวันนี้คือเป็นการพิธาพิเศษครั้งยิ่งใหญ่นะนะนเอานพระอาจารย์บีเล่นะครับท่านเดินทาง deixa I tip อได้เลยนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์ดีเดชให้ความริเริ่มนะครับกำลังทลัอยู่นะ,ะจะเป็นภาพปิดตาหรือฟูมีปกระถุ่มน้ำก็ดีหรือถ้าพริกรน้อยเพราะนั้นก็ขอรีเชิญน,นะครับขอรีเชิญสายบุญน,นะ,ะใครอยากได้มาตรงนี้ท่านจองตรงนี้ได้เลยนะ999บาทนะมีไม่กี่องค์นะครับมีไม่กี่องค์เท่านั้นนะพิมพ์มันเลิก yeah เดี๋ยวใครที่จะรอพิมลำเลิกนะฮะรออีกสักพูก่นนะะตอนนี้ก็จองไว้ก่อนเลยจองไว้ก่อนเลยนะ,ะเดี๋ยวให้จองแบบเจ้าหน้าที่คนไหนก็ไปรับตรงนั้นนะไปไปรับตรงนั้นนะ,ะพิมลำเลิกจะมีจำนวนจำกัดน,นะจะมีจำนวนจำกัด 不用 รับหนองลายรับฟังใส่เพิ่มฉะนั้นถ้าถูกมงคลรุ่นรวยได้จริงๆเนี่ยวันนี้ถ้าถ้าได้จองกับพี่ธนายคารรัฐบาลเองเอาเร็วรับกลับได้เลยรับกลับไปเลยหลังจากธนาคารให้นั่งลงอธิษฐามอีกเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยก็เอาใส่ออกกลับบ้านได้เลยฉะนั้นนี้ยังไมรเอาละครพรุ่งนี้ จดการอีสตัวลูปั๊มในเลแล้วจะพระเลือกย้าะว่าจะมาเยอะมากเริจะรอระท่นา่ามระไปเดีวนูนก็ได้ไหมครับเนี่ยวันนี้ท่านเก็บไปเยอะมันไลอย่านเราไปถ่ายวนสามหกร้อยคนทั่วไ่ยเพิ่มเพิ่มให้เขาเข้าไปหลังมัน ประตูคนพุกนี้หมดทั no. no. ้งหมดสามก็ด no. ีท no. ั้งเจตนาก็ด no. ีแล no. ้วก no. ็ลูกทัดของการทำตัวเองคือภาพิดตาพินุู้เอียบผสมนามมีสองพินพินเล็กสองผิดหมอค้าบ้สนร้อยแม่ก็มีสองพิพินเล็กสองผิดเทเล่าการสร้างคือจะได้สร้างเพื่อที่จะนำปัจจัยไปซื้อที่ดินขยายรัฐ เลื่ออกราอกระุงกนไก่นเชอเพลิงนักยาอทั้งหลายเมื่อมาเ้วมาจองตอนนี้จะจองท่านหนึ่งไกที่จะจองต่อผู้่ผู้่ประสานเราจะทำตต่อเอื่ที่ได้ทราบนะฮะอ่ท่านที่จับจองไว้แล้วนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวับ ปั๊มเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรุ่นนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับเดี๋ยวท่านจะนั่งอกต่ออีกนิดนึงอาประธานอาใครที่บูชาตอนนี้ถือว่าคุ้มจริงๆนะฮะร,รุ่นนี้ถ้าปิดตาหรือกูเหยาะกระถบนามพิมพ์กพหรือจะเป็นพระพุทธร้อยนะฮะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มาจองได้เลยนะครับตอนนี้พระอาจารย์ท่านกำลังปั๊มอยู่นะครับเดี๋ยวท่านจะนั่งอกอีกนิดหนึ่งนะฮะ รับรองว่าวัตถุมงคลที่ฐานางจากของเราได้จัดสร้างนะครับวันนี้รุ่นนี้ก็ได้รับาพามีตาจากเกียรติคณาจารย์หลายๆรุ่นนะฮะโดยเฉพาะตั้งชื่อนะครับรุ่นสำหรับพิมพ์อัลเลอร์ของอาจารย์ดิเลกนะครับพิมพ์ละ9องค์เท่านั้นนะพิมพ์ละ9องค์เท่านั้นซึ่งตอนนี้พระพิมพ์ตาไปกี่องค์ลว องค์พระผู้ทัวน้อยอาจองไปแล้วสามองนะครับวันนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับสายบุญท่านใดที่ต้องการพิมพ์นำเลิศนะครับด้วยน้ำต้งของพระอาจารย์ดิเด็กนะครับแล้วก็รุ่นนี้ได้รับพันเมตตาจากหลวงปูุ่รุษศรีานะครับท่านได้นั่งนับตกตั้งจิตอธิษฐานนะครับถุกเสกมวลสารพันล้านของเราหกร้อยกว่าวัดนะครับแล้วก็ตั้งชื่อรุ่นนะครับรุ่นนี้ ด่วนไม่อยู่ด่วนไม่อยู่จริงๆนะครับเพราะนั้นก็เรียนเชิญน,นะครับท่านใดสนใจทิมน,นำเลิกน,น,นั้นเดี๋ยวหลังจากที่พระปราธานท่านนั่งบอกแล้วก็สาม,มารถรับของกลับได้เลยแล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะในช่วงบ่ายก็จะเป็นพิธีบวงสวงแล้วก็ช่วงห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงสิบเก้านาทีจะเป็นพิธีใหญ่อาภัเชิญนะครับตอนนี้เหลืออีกเอาภ่าิตาครับ พร,พ,พระพิจารณาเหลือสี่องค์นะฮะสี่องค์นะพิมพ์นำเลิกอ่าพิมพ์นำเลิกเหลืออีกสี่องค์นะครับเห็นไหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอถับของอาจารย์นั่นองปกอีกแป๊บหนึ่งอ่าแล้วก็เรียนเชิญนะครับสายบุญที่มาไหว้พระนะครับท่าในใดยังไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระขอพรอ่าบนบนชั้นบนก็ได้เชิญนี่นออะครับ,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 บแล้วก็ เรนนะครับร่วมเป็นเจ้า้ากระรับงุนใหญ่นะอ่าับเรือกองิหารลู่มารมจันุพระโลหิเจ้าอาวาสนะอ่าอันนี้ถือว่าเป็นอ้อันนี้รอรับเงเลยพี่จอพี่จอกคนนี้ใช่มอ๋อจอข้างในใช่เอายกนั้งขาเลยกยกทั้งหาใหญ่เลยไม่ต้องใส่เยอะมันปิดทานใจเลยท่านใจเลย นี่เอาเอาเอาเนี้หยิบไปไอชิ้ที่ที่ปั๊มแล้วใส่นี่ไปด้วยไปหยิบใส่เลยให้กาทงปอัดเลยบเออเออทปมแล้วอ่ะนี่ไงนี่นีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใม่อโถนี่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 นนี่น่่นนีนนนีนน่ เอใส่ไปใส่ไปแล้วก็ให้ท่านนั่งเลยปล่อยในงานเลยน2เดเออใส่ให้เต็มบล็อกเลยนาจองเดียวนายสารน้ำเสบบลไอกเพราะว่ามอนสารรุ่นี้เนี่ยอี่เจมัอยู่นี่ม่เท่ได้ตลอดสามที่เปกงข่าเช้าปู่สีเก๊แก้ได้สามทเปนกงนี่ถ้าอาจารย์ผู้มัรอก็าได้สามทีเปกน รับปากได้เเพราะว่าวันนีรเนี่ยมวลสารที่แน่นแน่นไปด้วยผทธิเจผม็ทำาทาพิการก็มีความถูกบริาแน่มากแล้วก็ผ่านการในทางิชื่อจผู้ิดอาวุกชื่อให้รวยให้จริงจริงเนี๋ยวเช้าผู้สิที่แวหน้าในทางีตไปแน้วอนี อาจารย์เพันีเดี๋ยวนเ็นบ่ม no. ยังล so ูกเดียวก็เอาอยู่นะลูกเดียวพากอาูแป้งเติมเร่ยป้งเติมกไปทไปเรือเอาไปด้วยไปด้วยอันนั้นเ็ปั๊มอันนี้ให้เขาเจอทีการดีเท่นไหกกองเลสั่างวัตถามนิิราคาหลักล้านเยหลักล้านเองอจะฉะนั้นพิธีกรรมขนาดนี้ อาจารย์เด็กก็เอาอยู่ลูกเดียกเอาอยู่ในพิธรมนี้อ่นี้เรียกยะไั้นใบูชาจอไปแล้วนำไปตกติตัวเค่ากับว่